ดาวที่ 99 กับเลขมหามงคล 933336 แอดวีจะขึ้น 100 ดาว ด้วยเอลซูยิงเบาแต่เหล่าใจ
รถได้ ตาย ครับยิงข้าง
วันนี้ผมไม่ได้มาเล่นๆครับ
สนามบิน
ไม่ได้แดกกูหลอกไอ้สัตว์กูมีประสบการณ์แล้วเว้ย
ระเบิดยังไม่ติดนะ
บอกแล้วว่าวันนี้กูมาไอ้สัตว์
ข้างล่างน่าจะได้นะเดี๋ยวระเบิดมันจะเคลียร์กีมมัน กีมมังกรก่อนเดี๋ยวดึงกีมให้
ว้ายนิดเดียวเองไอ้สัตว์
มันพลิกเอ้ยมันเหยียบมันตายนะสวย เฮ้ยไอ้อ้อยเข้าอ้อยเข้าอ้อยเข้าอ้อยยังไม่ติอ้อยยังไม่ติบอกก่อนระวังนะระวังระวังระวัง
เอายังไม่อันติ โอ้ยเฮีย
มันเอียงซ้ายเยอะอะ
ทุกคนครับขอกำลังใจหน่อยครับ แพ้รัวๆเลยโอ้รู้แล้วงั้นผมต้องดูวิดีโอการสอนเล่น RoV ก่อนหาคลิปที่สอนเล่น RoV ดีกว่า แพ้ก็แพ้แล้วยังมีโฆษณาคั่นอีก อ๋อผมรู้จักอยู่แอปหนึ่ง puretuber ไม่ต้องเติมเงินพรีเมียมให้เปลืองอีกต่อไปแอปนี้ฟรีทุกอย่าง สามารถดูวิดีโอและฟังเพลงโดยไม่มีโฆษณาคั่น puretuber ยังมีโหมดอื่นด้วยนะครับเช่นเล่นพื้นหลังสามารถเล่นเกมแล้วฟังเพลงไปได้ด้วยโอ้โหและนี่โหมด pop-up ครับสามารถดูวิดีโอและคุยกับเพื่อนไปพร้อมๆกันคลิป short ก็สามารถดูได้ด้วยนะและที่สำคัญที่สุดแอปนี้ฟรีทั้งหมดไม่เสียตังค์เลยประหยัดค่าใช้จ่ายได้ถึงเดือนละ159 บาทหรือตกปีละ 1,908 บาทคุ้มมากแอปที่ใช้งานดีขนาดนี้อย่าลืมมาดาวน์โหลดนะครับที่ Play Store หรือ App Store นะครับลิงก์ใต้ description นี้เลยแอดวีกับดาวที่100ขอกำลังใจหน่อยครับผมใครคิดว่าแพ้กดหัวเราะใครคิดว่าชนะกดหัวใจมา เมื่อในวันนี้เมื่อปีที่แล้วคือวันที่เรานั้นเลิกกัน สามคิดถึงเธอทุกวันเพื่อนกันไม่เป็นแบบนี้ไอ้เหี้ยเพลงพี่โจ๊กออกจากหัวกูเถอะ เอาเลยครับดาวที่100เจอกับตี้เฮ้ยตี้นี้เราเคยเจอไหมไม่เคยเจอเนาะแต่คุ้นชื่ออ้อยนิดนึงไอ้ไม่ใช่ชื่อ ลิชชี่โปไอ เมดมันอะ บอกแล้วว่าวันนี้กูมาไอ้สัส100
โดน
ดาวครับมาจากเม็ดแรกก็ดูครับ
จบบนนะครับ
โอเคผมคุยกันใน Discord ครับ ต่อให้ฉันขอร้องมากเท่าไหร่ ก็ คงไม่กลับ
ที่นี้เหมือนเราเคยเจอไปแล้วถ้าผมจำไม่ผิด
ใช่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 ชื่อเมดมันคุ้นอะ ไม่โดนเจ็บนะเจ็บนะเจ็บมาก
จบบนนะครับ
คุ้นชื่อเมดมันอะแต่คนอื่นไม่ได้จำ
มันจะลงล่างแล้วนะ
กูอยากเจอตี้เอบีแจนอะที่มึงเอาดาวกูไปวันนั้นอะ
มันมีน่าจะสามตัว
วายยิงที่อะไรเนี่ย
น่าจะสี่นะไอ้ผมว่ามันให้เตะออกโอเค
ผมไม่น่ายิงเลยไม่เห็นไม่ควรยิงเลย
สองแครี่ดึงมาก็ได้ครับดึงมา
สี่แล้วนะ
ผมรวบ มันยังไม่ชนะครับไม่ชนะโอเคเล่นได้นะผมคิดว่าลองค่อยๆเล่นเดี๋ยวผมลบให้
อันติแล้ว
ไม่ถึง
อย่ายิงไป
พยายามดึงมังกรออกมาก่อนได้ครับโฟกัสมังกรก่อน ผมทำได้ปะไม่ได้ไม่เป็นไรนะ
เฮ้ยข้างล่างข้างล่างเชี่ย สวยเฟิร์สเฟิร์สสวย
ผมลบได้นะ ลบสอง ดูหน่อยดูหน่อยครับโอเคสวย
ไม่โดนไม่โดน
ได้มังกรนะอย่างเงี้ยมันยกกันนะ
เออพี่มาพี่มา
ได้มังกรนะได้แล้วนะ ก็มันจับหมดแล้วนะเว้ยดูหน่อยดูหน่อย มาตายแล้วไอ้อ้อย น่าจะมีแชนนะครับระวังด้วย โคตรสวย
โอ้ยโดนไอ้เหี้ย
สวยเจ็บเจ็บหมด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 
เจ็บสัตว์เจ็บสัตว์
สวย อ้อยมีแชนนะระวัง
อ้อยน่าจะมีอติแล้วปะเออ
มันติดแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องพี่ไม่ได้ไปโทษทีสวย
เฮ้ยสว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 ย
อะไรไม่เป็นไรน้อง
ได้ลบ
ใครป่าวะเนี่ยกินเนโซ่โอเค
Ally has been defeated.
อย่าใจเสียอย่าใจเสีย โดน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 
ม้วนผมมาพี่ข้างล่างพี่ระวังนะ
พี่รู้แล้ว
มันจะแบบมีติดได้
ขอได้นะคนอื่นอ่ะขอได้นะ
คลองได้ปะคลอง
ขอหน่อยก็ดี
ได้โอเค
ขอเลยไม่ต้องเกรงใจ
มันได้นะพี่ระวังมันได้พี่แน่
ไม่ได้แดกกูหรอกไอ้สัตว์
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไม่โดน
โอเคพี่โอเค
กูมีประสบการณ์แล้วเว้ย
อ้อยมันตีไปแล้วนะครับระเบิดยกไปแล้ว
น่าจะมาหาพี่แล้ว
อ้อยมันตีไปแล้วระเบิดยกไปแล้วนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
นะครับ ถ้ามันเข้าแดงไหวอยู่นะได้ดีเดียว สวย อ้อยตายปะไม่ตาย ให้แต่ยังมีลำนะแพนด้าลงมาเติม
แพนด้าลงไปเติม
อยู่กลางอยู่กลาง ยาวขวาขวามาผม ว่าวนฟาร์มหาของก่อนก็ได้ไหมตัวเรามีของมันโหดอยู่
ใช่ใช่ วันนี้พี่แม่นอยู่เชื่อใจได้แม้ว่าช่วงนี้ยังไม่ค่อยโดนบอมนิ้ว แต่ว่าไม่มีแบบว่าวแบบชิบหายแน่นอน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เชื่อใจได้วันนี้กูกล้า พูดเลย
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ดูเรื่อยๆนะผมไม่มีร้านนะบอก
อะไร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 
ลบได้ เอามาติ๊กมาติ๊กมาติ๊ก เอ้ยระเบิดฟิกกันนะ
แต่ช็อตชี้เป็นชี้ตายยังแบบไม่มา ไอ้ฝากเคลียร์ล่างได้ป่าวะไม่ไหววะ
ได้พี่ได้ได้แต่ให้หน่อยเขาแชร์ก็ได้
ระวังหายานะล่าง
เดี๋ยวเละหลายเลน รอเดี๋ยวลงให้ หายมาแล้วไอ้แครี่มันหายอะ
เฮ้ยสัตว์ โอ้ยเหี้ยเอ้ย
ระเบิดยังไม่ติดนะ สวย ข้างล่างน่าจะได้นะเดี๋ยวระเบิดมันยกแค่คีปมั้ง คีปมังกรก่อนเดี๋ยวดึงคีปให้
ว้ายนิดเดียวเองไอ้สัตว์กูแข็งกูน่าจะกดแข็งไปเลยโอ้ยเหี้ย
เอ้ยไอ้ ลิเลียดีใช่ไหมไม่ดีใช่โอเค ลบได้ ตายเอาฟิกยกล้างให้
เหี้ยกูนึกว่าจะเอากู
เฮ้ยผมลบได้ไหมมันล้างมันล้างมันล้างเฮ้ยมันเสียหมดแล้วนะเว้ย
เออันเตอ้อยอันเตอ้อยอันเตหมดแล้ว
ยกเว้นเมจยกเว้นเมจยกเว้นเมจที่เหลือเสียหมดแล้วที่เหลือเสียหมดแล้วยกเว้นเมจ
ขาดนิดเดียว
Your team has destroyed a
ระเบิดน่าจะมีฟิก
ไม่มีอันติวะ
ค่อยๆก็ได้ครับค่อยๆก็ได้ค่อยๆก็ได้
ไม่มีอันติแป๊บนึง
มันจะมีตัวซ้อนอยู่มันจะมีตัวซ้อนอยู่ข้างล่างอะ มันจะมีอ้อยมีเมจซ้อนอยู่เฮ้ยอ้อยจะตาย
อ้อยจะตายอ้อยจะตายอ้อยจะตาย
ฟ้าก่อนก็ได้ฟ้าก่อนนะครับ ฟ้าเสร็จแล้วก็น่าจะต้องป้อมล่าง แต่ข้างล่างมันมียูเอใช่ป่ะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ตายปะ ตายได้ได้ได้เล่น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  มันพลิกแล้วหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วตาย สวยเอามังกรต่อเลยได้ครับ
เคลียร์เลยก็ได้นะเลยนะพี่ไปก่อน
มันสลับแล้วนะครับ
โอเค อ้อยมันน่าจะอยู่ตรง timing ข้าง
วันนี้ผมไม่ได้มาเล่นๆครับ
ไอ้นั่นนะ ผมไม่มีรางแล้ว15 วิฮายายังไม่เสียอะไรเลยนะน่าจะมีฟิกเมียติครบ ข้างบนโดน
เบื่อว่ะไอ้เหี้ยทำไมกูแบบกูเห็นก่อนนะแต่ว่า reflex มันยังไม่เร็วพอฝากด้วย
เฮ้ยเอ้ยตักได้พุ่มแดงพุ่มแดง
ไอ้เหี้ยแบบเห็นแล้วนะว่าแบบ มันต้อง ulti เลยอ่ะ
อ้อย
มันคือไอ้พวก reflex พวกดาวเนี้ยคือมันเห็นเราปุ๊บมันจะเอาเลยเว้ยแต่ถ้าแบบต่ำกว่านี้เขาจะยังไม่เอาเราเขาจะลังเลคือผมก็ต้องเร็วสู้มันอ่ะ
หลบ รอดไหม เฮ้ย ตรงกลางรวบได้เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ย โอเค เอา object ก็ได้นะผมบอกเลย
โอเค
ถ้าไม่ได้อะไร object ได้นะครับ เกมมันยังแบบทรงๆถ้ามันขึ้นมาไม่ได้ก็ object อย่างเดียวเลยครับง่ายกว่า
99ดาวดาวนี้เป็นดาวที่100ครับฝากไลค์ฝากแชร์หน่อยเร็ว
นี่มันพลิก นี่มันพลิกไปแล้วนะครับน่าจะพลิกน่าจะอีก ประมาณสัก11 นาที10 นาทีเกือบ11ได้ผมก็ให้ดูแบบชัวร์ๆ
เอาถึง 3,000 ไลค์หน่อยอีก 4,000 ไลค์เองเอ้ยอีก40 ไลค์เอง
เดี๋ยวผมไปช่วยข้างบนนะข้างบนน่าจะมีด้าพี่ ผมช่วย ตรงกลางเล่นได้ครับตรงกลางบีบตาบีบตามา
มันเงียบแปลกๆว่ะ โอเคกลางสี่
ไอยพี่ระวังนะข้างบน
ไปแล้ว
อ้อยมันฟาร์มแดงเมื่อกี้ เฮ้ยลัมเบอร์เจ็บมากครึ่งหลอด หมียังไม่เหยียบ พลิกยก รอรับอยู่รอรับอยู่สวย อ้าวสวยก็แย่ละมาได้นี่หว่า
ไฮยาลำฟิกนะ
ไปครับพี่ ปล่อยกลางอย่างนี้ทำสร้างสวนก่อนก็ได้นะแล้วค่อยแบบ
มีหาย
กลางน่าจะได้อยู่มีอยู่นี่ครับ เมื่อกี้ลัมเบอร์พลิกยกไปละ ตรงกลางยังไม่ต้องเคลียร์ก็ได้พี่รอลิเลียมาก่อนแล้วก็เคลียร์แต่จะเล่นอยู่ตรงกลาง พยายามแบบซัดคนก่อน มันบิ๊กเอ้ยมันเหยียบมันตายนะสวย เฮ้ยไอ้อ้อยเข้าอ้อยเข้าอ้อยเข้าอ้อยยังไม่อันติอ้อยยังไม่อันติบอกก่อนระวังนะระวังระวังระวัง
ก็ยังไม่อันติ โอ้ยเหี้ยแรงว่ะ
Your team has destroyed a
ตายปะ
ตายพี่ตายตาย
เหี้ยแต่แรงชิบหายเลยสัตว์ วันนี้ผมแม่นปะวันนี้ผมแม่นปะพอได้ปะเดินแบบนี้กูตายยัง วันนี้ผมไม่ยิงเบาตลอดใจ
เล่น carry ก็ได้มั้งแล้วก็เอานี่ก็ได้วะเอาเรียมามารวมหรือว่านาคอแยกได้หมดแหละ
แค่
มันดำนะพี่ระวังมันดำนะมันจะดำมันจะดำ
เหี้ยละเหี้ยละเหี้ยละ เออ
เพื่อนมันรอรับอยู่อะ ของบัฟไหม ของได้นะจริงๆมันได้แค่บัฟเดียวเองเล่นมันอะ ของบัฟได้ของบัฟได้ ถ้ามันเข้ามาก็เล่นคนก่อนนะ
วางก่อน เฮ้ยเราต้องยืนในวอร์ดหรือว่า monster อยู่ในนั้นมันถึงจะยิงแรงขึ้น
ยืนในวอร์ดนะพี่ใช่ปะน่าจะยืนในวอร์ดนะพี่ รอเอฟเฟกต์เกิดเอ้ยรอไอ้นั่นเกิดก่อนก็ได้นาคอสเกิดแล้วค่อยปล่อย
กินหน้า buff ไหมถามให้แล้วครับไม่ buff ผมตั้งแต่วันที่ผม cos เลย โอ้โหตัวไม่มีใครเล่นให้กู cos ไม่ buff หน่อยเหรอไม่ได้ buff ค่ะเดี๋ยวทำกิจกรรมให้ <laughs> กูยังชอบ
อนาชปัจเยอปฏิเทเทนาอปัจชยาอปฏิเทเทกูอปฏิโทอปฏิตืดตืดตืด
เฮ้ย
เอ้ยช่วยเฮ้ยพี่ระวังนะมันจะไม่แคนนะอ้อย มันออกไปเลยพี่ออกไปเลยออกไปเลย มันจะเล่นต่อแน่ โหแม่งลำคาป้อมเลยว่ะพี่ มันไล่สุดแล้วนะ ให้เตะลำไปแล้ว น่าจะเหลือฟิกตรงนี้ประมาณสี่ตัว
โดนไฮยาเตะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
พุ่มฟ้ามันเอาไปแล้ว
ไฮยาเตะน่าเจ็บอยู่
อ้อยเมียนติ หมียังมีแข่งอยู่
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
วิกเนียนจนจำไม่ได้แต่งตั้งแต่เช้าอะ
เอาน้ำมังปุงเซโม
แต่จะมีใครว่ามีหายปะ
ใช่พี่แต่ มีผมว่ามีระวังระวัง ผมไม่มีอะไรช่วยเลยนะบอกก่อน บอกแล้วก็หนีแล้วก็ได้แต่ผมว่าเล่นเล่นเลนข้างก่อนได้นะเล่นเลนที่แบบเราต้องแบบไปแยกทำอ่ะ ตรงนี้มันเล่นเล่นกับมันได้อยู่มันเป็นยูเอนะ
มี
โอเคลัมเบอร์ยกแล้วไม่เอ้ยยังไม่เห็นมากกว่าเราเลยเฮ้ยเห็นมีปะ เฮ้ยเพื่อนโป๊กสองฮัลโหลฮัลโหลดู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 หน่อยดูหน่อยดูหน่อยเพื่อนโป๊กสองฮัลโหล
เฮ้ยเพื่อนโดนตรงกลาง
ดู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 พี่ดูดูดูก้อนก่อนดูก้อนก่อน
เฮีย อ๋อโป๊กสอง
ใช่พี่ถ้าเพื่อนมาโดนปล่อยเลยพี่ปล่อยปล่อยไปเลยอันนั้นมันช่วยไม่ทันอยู่แล้วอ่ะมาสี่ตัว
ไม่เห็นว่าโป๊กสองกูนึกว่าโป๊กสองคือแบบไอ้ตรงกลางแบบ เฮียจังหวะนั้นเข้าพอดี
ขวานะเอ้ยไม่ใช่ขวาเลยเอ้ยซ้ายหน่อย
มั่วอ้อยมั่ว
มีพี่มีฟิกมีอะไรครบ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไฮยาเตะน่าจะมีครบทุกอย่างนะ ผมว่ามันน่าจะมาซ้อนรับนั่นแหละระวังด้วย ลัมเบิงมานะไม่มีล้างช่วยนะครับบอกก่อนรอก็ได้นะครับรอได้รอได้ รอรับอยู่รอรับอยู่ อ้อยมันโหนมั่ว มีล้างอยู่นะ7 วิ ปล่อยเลนข้างก็ได้ปะผมว่า มันฟิกยกมันฟิกยก โอเค ปล่อยเลนข้างน่าจะง่ายกว่าปะผมว่าเราต้องการมันตัวมันเคลียร์ง่ายอ่ะเออมันจะเล่น
อ้อยไม่ยอมมันตีแล้ว
เอามันก่อนก็ได้นะลัมเบอร์ มันมั่วนะเฮ้ยเฮ้ยมันมั่วมันมั่ว
ไอ้ยมี
เอบีบกลางเล่นล่างบีบกลางเล่นล่างพี่บีบกลางเล่นล่างมันไปไม่ทันละ
โอ้โหนึกว่าอยู่ไอ้สัตว์
สวย
สวย
กลางล่างกลางล่างครับกลางล่าง มาหน่อยมาหน่อย รอนะตรงกลางรอเล่น
มันฆ่าใครวะเมื่อกี้ นาคอสเหรอ
โอ้ยอยากรวบแต่เพื่อนตามไม่ทันเอ้ยมันติดแล้วนะ ค่อยๆก็ได้นะรอเพื่อนเกิดทันอยู่นะครับเอ้ยฟิกนำผมรวบได้ ยิงหน่อยพี่โอเคไม่เป็นไร มันมีเคียวมันมีเคียวครับ
เคียวไม่แตกด้วยเมื่อกี้ใช่ไหมเคียวไม่แตก
ใช่ใช่เรายังมีข้างล่างอีกนะ แต่ข้างล่างเราไม่ได้ทำเวฟมาแต่ว่าเพื่อนเราไม่อยู่ด้วย มามูฟมาข้างล่างก็ได้นะพี่มันน่าจะแบ่งคนเคลียร์ ข้างล่างคีปไปหมดละ
ไม่หายาแม่งรวยวะ
ผมมันน่าจะครบเราน่าต้องปล่อยก๊อตอะมันเกิดหมดแล้วมันเกิดหมดแล้วมันเกิดหมดแล้วรอเพื่อนดีกว่า
เราพลาดเยอะเอาใหม่
น่าต้องรอผมไม่มีลานนะครับ
ไอ้เหี้ยไม่ถึงไอ้สัตว์
อีก10 วิเลย มันเอียงซ้ายเยอะอะ
อุ้ยไอ้เหี้ยทีนิ่งๆไม่โดนไอ้สัตว์
มันเอียงซ้ายเยอะมันมุดพุ่มฟ้านะฟ้าพุ่มฟ้าเราเยอะนะเรารีบเคลียร์ก่อน
เห็น
รีบเคลียร์ทำขวาสูงก็ได้ ขวาโดนปะ
เฮ้ย
เฮ้ยทันนะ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 ทัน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 
โอ้ยมันแรงเอาวะ
ไปเกิดไปเกิด รับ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 สวยเกียวสวยอย่าตายนะอย่าตายนะอย่าตายนะ
เอ้ยรับอาราตี้รับอะไร
มันมีซ้ายหมีนะครับซ้ายหมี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 
ถอยไหมถอยไหม เออ
แบ่งมาแบ่งมาเสียขวาเอ้ยเสียซ้ายได้ไม่เป็นไร ป้อมเดียว มามามาแต่มาปิดได้นะถ้ามันเอาอะ
มันคิดว่าเราไปแล้วมันคิดว่าพี่ไปแล้ว
โอเค ข้างหน้าผมมีฮายา ถอยก่อนถอยก่อนรอรอไม่ต้องรีบ
ยิง สะบัดเร็วหาพ่อมึงไอ้เหี้ย
มันอยู่หน้าผมนะลัมเบอร์
สวัสดีทุกคนด้วยฝากกดไลค์หน่อยครับเห็นละ
ใจเย็นใจเย็นรอต้องรีบพี่เหมือนเดิมพี่มาวอร์ดหลังผม
วัดกระสุนกับกูเหรอกูเป็นกระสุนปืนแท้ๆกูสู้มึง
ผมต้องไปล่างนะ
อยู่กับไอ้นี่ก็ได้นะอยู่กับไอ้นี่ก็ได้นะ
ไม่ได้เอ้ยเดี๋ยวพี่
กับไอ้นาคอสอะเดี๋ยวให้นาคอสโผล่ก่อนก็ได้หรือพี่โผล่ก่อนอะแล้วค่อยลุมมันแบ่ง3-2ก็ได้ตรงนี้เราเป็นลิเลียเอลซัว
ได้อยู่พวกนี้นะที่เดินชอบ เราจะมา
มันไม่เปิดไม่เปิดปล่อยมัน
พวกเนี้ยพวกข้างหน้าเนี่ย
จะไอจะปิดข้างล่างก่อนปะล่ะแต่จะตายนะพี่ตรงนู้นนะข้างบนอะ เห็นหมีปะเห็นหมีปะเห็นหมีปะเฮ้ยหมีดิ สวยทำร่างใหม่ wave นึงทำร่างใหม่ wave นึง ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบมันเปิดของไม่ไหว เฮ้ยมันเปิดของโฟกัสคนโฟกัสคนโฟกัสคนพี่
พี่ไปเลยคิตตี้
มันจะตายลัมเบอร์จะตาย
ใส่เลยใส่เลยใส่คนใส่คนใส่คน รอวอร์ดเหมือนเดิมพี่วอร์ดเหมือนเดิมวอร์ดเหมือนเดิมวอร์ดเหมือนเดิม วอร์ดเหมือนเดิม
ไฟชนะแล้วล่ะตรงนั้นน่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นตรงขามมาส่งแล้วรอกอได้รอกอได้ใจเย็นรอกอได้รอกอได้
มัน เจ็บมากเลยนะ โอเค
มาไหนมาไหน
ไปแล้ว
เห็นปะ เราคนก่อนได้นะเว้ยบอกก่อนเอ้ยอ้ออยู่โน่นอ้ออยู่โน่น
เฮ้ยอ้อยไม่อยู่อ้อยไม่อยู่
เอ้ยเอ้ยอ้อยอยู่นั่น
รีบเปิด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 
อยู่เนี่ย
ได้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 สวย reset ใหม่
ปล่อยตอนไหนบอกกัน
reset ใหม่ นะครับ
ให้รับอาราตี้หน่อย
น่าต้อง
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
น่าต้องปล่อยเลนกลางแล้วแหละผมว่ารอบเนี้ยแต่ว่ายังอย่าเพิ่งนะพี่เดี๋ยวให้เพื่อนมา reset ทำ wave ก่อน เดี๋ยวให้แวนการ์ดมาตีบ้านเองเรา poke คนให้เจ็บพออะ น่าจะพุ่มหน้าผมนี่แหละมั้ง รอก่อนรอโอเคพุ่มหน้าจริงด้วยมีลัมเบอร์น่าจะมากกว่าลัมเบอร์ ระวัง สวยพี่ เนี่ยเดี๋ยวรอนาคอสทำแล้วก็เราเคลียร์เลยนะรอนาคอสทำข้างบนหน่อยเราเคลียร์เลย
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้น่าจะห้ามตรงนี้น่าห้ามเอาไอ้
กดบีอ้อยอ้อยจะหน
โป๊คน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 คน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 
ที่เข้าไฟกับไอ้คิตตี้นะ
อ้อยครึ่งหลอด
คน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 ต้องคนต้องคน บนบนแบ่ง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 บนคนหนึ่งแบ่งบนคนหนึ่ง
ยุ้ยติ
เห็นปะเห็นหมีปะเห็นหมีปะเห็นหมีปะโอเคสวย ตีบ้านหน่อยไหมตีบ้านแล้ว reset ออกมา reset
แตก
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ออกมาใจเย็น เรามี wave หลายเลนเลยนะ เราเล่นคนได้เหมือนเดิมนะบอกก่อนเดี๋ยวผมจะตายว่ะ เดี๋ยวผมรีเลือดแป๊บ ไม่ได้ไม่เป็นไรนะไม่ได้ไม่เป็นไรใจเย็นใจเย็น เราจบไฟนี้ไม่ได้เราต้อง
โอ้โหไม่น่ายิงงี้เลยนึกว่ามันจะโยกกลับไอ้สัตว์อ้อยอติ
พยายาม poke คนไปเรื่อยพี่แวนกลับมันถึกอะ poke คนไปเรื่อย poke คนไปเรื่อย ไม่ต้องห่วงหมีพลิกเหยียบระวัง หมีพลิกเหยียบหมีพลิกเหยียบใครเจ็บรีได้ใครเจ็บรีได้
คิตตี้ลองซ้าย
มันน่าจะเอาจริง เฮ้ยเหมือนมันจะเล่นตรงมันจะเล่นมันรู้เราเจ็บเยอะทำมา
ระวังระวัง โอ้โหไอ้เหี้ย
ได้มาทางหนึ่งละ
กว่าจะได้แต่ละทางไอ้สัตว์
น่าจะอีกพักหนึ่ง ลัมเบอร์มีครบทุกอย่างลัมเบอร์มีตายเกิดป่า carry ตายเกิด mage ยังไม่มีแข่งอะ
ดาวที่ร้อย
เหมือนเดิมเราเน้น poke คนไปเรื่อย
ยังไม่มีแคปเลย
วอร์ดคองไม่วอร์ดคองไว้ก็ได้พี่วอร์ดคองไว้เราเล่นสูตรเดิมได้นะ
ฟ้าก็มี ฟ้าก็มีกูจะหิวฟ้ากูจะตุยไหม
พี่ทำร่างสูงนะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่น่าจะมีมั้ยลองด้วยพี่ ไม่มีไม่มีพี่วอร์ดซ้ายขวาไว้แล้วก็นี่พี่มาวอร์ดซ้ายแล้วก็วอร์ดคองไว้แค่นั้นแหละ
ตอนนี้เหลือของหรือจะต้อง
เนี่ยวอร์ด ตรงนี้ก็ได้พี่วอร์ดตรงเนี้ยวอร์ดตรงผมที่ผมยืนอ่ะ อ่ะจะได้3 ทุ่มแล้วก็มาวอร์ดตรงคองตรงนี้
หมด
นี่ตรงนี้นี่ตรงที่ผมยืนตรงนี้
รอแป๊บ หมด รอแป๊บ
โอเคพี่เนี่ยตรงมุมเนี้ยนะพี่มุมที่ผมยืนอ่ะ มันจะได้2 ทุ่มบนด้วย
ทำไมต้องเป็นมุมนั้นอ่ะอ๋อมันจะได้สองมุมบน
มันใช่เราจะได้ไม่ต้องเช็คบ่อยไงมันจะได้3 ทุ่มเลยมั้งถ้าผมจำไม่ผิด3 ทุ่มบนกันมันมุดด้วยอีกเรื่องหนึ่งอะ รอบเหมือนเดิมอะพี่ก็ซูมยิงไปเลยพี่ แบบมันเปิดให้หมดแล้ว
มีพุ่มบูคิตตี้ ไปได้นะตบได้นะหมีอะ
ยูเอกครึ่งหลอด
โอเคครับซูมพยายามพี่ซูมไปเรื่อยเลยผมเปิด map ให้ซูมไปเรื่อย
แต่มันไม่เล่นเลยว่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงมี นี่บอกว่า
เดี๋ยวพี่ออกไปเคลียร์
ใช่ใช่พี่ใช่ใช่นั่นแหละนั่นแหละผมว่ามันจะได้สามพุ่มเลยพุ่มซ้ายขวาข้างบน เหมือนเดิมเหมือนเดิมเคลียร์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  เดี๋ยวข้างล่างโผล่เราตีก๊อตได้ถ้ามันแบ่งเคลียร์เยอะ หรือเล่นคนก่อนได้ถ้ามันหลุด ผมว่ามันไม่น่าหลุด
รองเท้าคูลดาวน์นี่ช่วยพี่ได้ซูมเร็วขึ้นปะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ้ยเยอะว่ะกิตตี้ถอยเถอะ
น่าจะช่วยนะพี่ช่วยนะ มันเช็คมันเช็คมันเช็ค
ตอนนี้มันต้องซูมอย่างเดียวไม่ค่อยได้ยิง
อ้อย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 เช็คอ้อยเช็คอ้อยเช็คมันเช็คมันเช็คเฉยมันเช็คเฉยมันเช็คเฉย
ให้ล่างโคตรสูงเลยนะเว้ยน้อง
อืมแต่ตรงนี้มีอ้อยมาเราไม่เห็นฮายาไม่เห็นได้โอเคได้นู่นมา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 
เมื่อกี้ฮายาโผล่ล่าง
เอ้ยเราคนก่อนได้นะคนก่อนคนก่อนคนก่อน
โอ้ยพี่วีเจ็บอ่ะ ฮายาอยู่นี่
มันรู้นะว่ากูเจ็บ
เออ มาตีมาตีมาตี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  ตีตีตีผมมีล้างเฮ้ยอ้อยเข้าอ้อยเข้าตี
ว่านี้ต้องยิงธรรมดาแล้ว
ตายหมดตายหมดตายหมดได้แล้วได้แล้ว
ตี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 รับให้รับให้รับให้สวยสวยสวย reset reset ได้ปะไม่ได้ไม่เป็นไรนะไม่ได้ไม่เป็นไร
อืมไม่ได้น้อง
ข้างหลังโดน
เจวันโดน
มีล้างมีล้างล้างแล้ว รอดปะเฮ้ยกูพลิกรวบ
ลำฟิก
มาล้างโอเค
อ้ายติดหนืด
ค่อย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 โฟกัสตัวเดิมก่อน
ฮายาจะตาย
โอเคโอเค
ฮายาเสียเกิดฮายาเสียเกิด
เฮ้ยตาเกิดตาเกิดตรงนี้ตาเกิดมีตาเกิดมีตาเกิดสวย
ฮายาเสียเกิดเหมือนกัน
โอเค reset reset หนึ่งหนึ่ง ฮายาเคียว
เกียวยังอยู่เสียแค่เกิดเมื่อกี้
โอเค เคียวยังอยู่แล้วก็ถ้าอ้อยก็น่าจะมีเคียว
พี่วี
เอ้ย
ดูพี่วีหน่อย
โอเคมาอยู่ไม่มีล้างไม่มีล้างไม่มีล้าง
แม่ มั่นใจมากเลยนะว่าจะมีฟิก
ยกไปแล้ว
รอบเนี้ยคงมันจะเดินไวกว่าตัวแรก
อืม
เรารอครบก่อน
รอกรุ๊ปก่อนก็ได้
เดี๋ยวค่อยว่ากัน เฮ้ยอ้อยมีเคียวนะมันนี่รองเท้าด้วยแต่ระวังตายนะ ปิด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 อ้อยปิดอ้อยโหเชี่ยแรงจัดเลย ตายปะเอ้ยไม่ตายเราถอยนะเว้ยระวังนะมันจะยกแน่ผม
โอ้
เหี้ยเอ
ไม่มีล้างผมไม่มีล้าง้
ย
แม่งยังไม่แค้นอีก
เอาใหม่ใหม่ reset reset
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
ใจเย็น เฮ้ยพี่ข้างล่างมันต้องเขียนได้ปะ
ได้
ปล่อยเลยปล่อยเลยเดี๋ยวมันน่าจะโถมมาเคลียร์ล่างแล้วกลางมันมี wave เข้าพี่
ก็จริงไม่ได้ดูว่าปล่อย
เราแบ่งคนรับได้ปะ เพราะไม่งั้นผมว่ามันน่าจะมาโถมล่างเอา ไอ้นั่นอะก๊อตเราอะเราก็เล่นคนก่อนแล้วปล่อยก๊อตตายไปเลย เอาก๊อตเป็นตัวล่ออะ
ได้
ผมมารอผมมารอ
วิ่งไปอยู่วิ่งไปอยู่
นี่นี่เห็นแล้วปะมุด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 มาหน่อยมุดมาหน่อย หมีมาด้วยนะ
คลิปกลางก็มา
เนี่ยมันเห็นว่ามันเห็นลิเลียแน่เลย
เฮ้ยมันไป
อ่าพี่
เยอะไปเยอะนะพี่ไม่ได้ไปมันกลาง
เฮ้ยมันจะตายมันตายมันตายเนี่ย เล่นได้นะพี่ผมว่าเล่นได้ผม
เฮียมันเห็นว่าพี่ไม่อยู่
หมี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 พี่ได้หมี
ว่าเล่นได้ รถสอง
ไอ้เฮียคลิปโง่
ตายหมดนะเว้ยตายหมดนะเว้ย
ไหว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 จริงอันเนี้ย
ลงให้ลงให้เคลียร์กลางเคลียร์กลางมาคนหนึ่งเคลียร์กลาง
โอ้น้องไม่มีที่
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วเดี๋ยวพี่เคลียร์
มาคนหนึ่งเคลียร์กลางมาคนหนึ่ง มีอีก wave หนึ่งพี่มีอีก wave หนึ่งจบได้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 
พี่เดินไปเลยก็ได้ครับเดี๋ยวผมเคลียร์ให้
จบได้จบได้จบได้มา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 
จบแล้วจบแล้ว
เน้นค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 น
พี่มีตายเกิดน้องเดี๋ยวพี่เข้าไปรับให้ก่อนได้ถ้ามันเข้ามาล้วง
เฮ้ยรวบ
ได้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 ยุ้ยตาย
ล้างกันนะโอเคสวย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 พยายามมีลำพยายามมีลำ
ยุ้ยตายยุ้ยตายยุ้ยตาย ให้มันรำให้มัน
ผมลบดักผมลบดักระเบิดลงเอ้ยระเบิดถอยละผมมีตาเกิดมีตาเกิด มีเคียวมีเคียว
สวย
จบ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 เอ็นเอ็นจี
สวย บ
ไหว
ว้าว100 ดาวไง
ตามพี่เยอะจัดเลยต้นเกมอะ
ไปว่า
เออ
แต่กูพูดไว้ตั้งแต่ต้นทีมแล้วว่า ดาวที่100เราจะได้แต่ดาวต่อไปเราจะไหลแพ้ ไม่รู้สิมันเป็นธรรมเนียมการลงแรงอะ ลองดู เมนป่ามาเล่น carry ก็แบบนี้หมดกูเล่นแย่ขนาดนั้นเลยเหรอกูถามจริงกูคะแนนก็อันดับ2นะ ฮะ มึงก็พูดไป
The world down here is so
เขาคือการคอเกมครับ มึงอะไร คืออะไร ไอ้พวกแบบพวกมึงมาเล่นมากูมั่นใจมากวันนี้ว่าเอลสูกูไม่ได้แบบไม่ได้ อ่ะ คือวันก่อนๆอ่ะใช่กูไป2 อาทิตย์เลยเอลสูอ่ะแต่กูมั่นใจว่า ตอนเนี้ย กูรู้สึกว่ากูพอได้แล้ว พอจับจุดได้แล้วมาเล่นมา คืออะไรอ่ะไม่ต้องมีเอลสูก็ไหวนะตานี้กูที่2ครับมึงอะไรแซะอยากจะเก่งอ่ะมึงเห็นกูแบบเล่นเอลสูเหมือนทุกวันเหรอแซะเหมือนเก่ง ตัวอื่นง่ายกว่าเยอะตัวนี้มันก็มีแท็บครับตัวนี้มันก็มีแท็บใช่ตัวอื่นมันง่ายกว่าครับตัวนี้มันก็มีแท็บแบบช่วยแบบ ให้เห็นง่ายๆครับไอ้ ฝั่งตรงข้ามมันเอาคองยากอย่างเงี้ยก็เพราะแท็บเอลสูด้วยไอ้ มึง ก็เงียบกูที่5แล้วด่ากูอ่ะกูจะพูดเลยนะว่าเฮ้ยเกมนี้ผมไม่มีประโยชน์เลยวะไอ้เหี้ยแม่งไม่น่าเล่นเอลสูเลยวะไอ้แรงเนี้ยเขาต้องแย่งเอลสูกันไอ้เหี้ยมึงเห็นไหมถามว่ากูอยากเล่นขนาดนั้นไหมมันไม่ได้ขนาดนั้นแต่เขาแย่งกันไอ้เหี้ย เงียบๆไปเงียบ skill ยิงธรรมดามีพี่อะไรเงี้ยเอ้ากูรู้ว่ามีฝั่งมันก็มีโหนมาตบหน้ากูไงไอ้เหี้ยมึงหรือเปล่ามันยิงได้ก็ยิงมึงดูอ่ะมันไม่เหมือนคนเล่นคนเล่นมันไม่ได้แบบมองเห็นทุกอย่างเหมือนมึงดูด้วยมันก็ต้องมองเห็นเท่านี้แบบมันก็ต้องคิดว่าเฮ้ย ถ้าเราแบบเข้าไปยิงอ่ะจังหวะนี้เราจะตายปะวะเราก็ไม่แน่ใจหรอกมันคือการตัดสินใจไอ้เหี้ยแบบซูมลมคมกริบนี่กูว่ากูโดนเยอะมากเลยนะโดนเยอะมากเลยเยอะกว่าวันปกติที่กูเล่นแบบควายๆแล้วกูบ่นอ่ะวันนี้กูมั่นใจว่ากูโดนประมาณเกิน 50% ปกติผมจะโดนประมาณ 20% อาทิตย์ที่แล้ว2อาทิตย์เลย รู้ว่าเล่นง่ายแต่อย่าเอาฝีมือตัวเองกับฝีมือพวกมึงมาเทียบกูไปกระตีนไปอย่าแบบว่าเอาบรรทัดฐานมึงแบบว่าเฮ้ยแบบ
More important than this world.
เดี๋ยวแบบทำให้เพื่อนแบบ ไอ้เหี้ยฮายากูก็อะไรนะ UA กูก็ยิงดวลอ่ะมันให้มันเล่นยากๆเหมือนกันไอ้เหี้ย มึงรู้หรือเปล่า กูยิงแต่ UA น่ะไปไกลๆส้นตีนกูไป